จมอยู่กับตัวเอง ติดอยู่กับเวลา ทำไมเธอไม่มา เธอหายไปนานเหลือเกิน ยังมีคนที่คอยอยู่วันและคืนเฝ้ามองมา ใคร ทำให้เธอห่างเหิน ผ่านไปแต่ละวัน ก็ยังหวั่นในใจ ว่ามันเกิดอะไร กับรักที่เธอให้มา เธอยังรักฉันหรือเปล่าเธอมีใครสำคัญกว่าเพียงแค่คิด ยังปวดร้าวเพราะว่าใจ กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่าง มันอ่อนล้าและสับสน จะต้องทำยังไง บอกกับเธอยังไง ความอึดอัดในใจ ที่ฉันทนมาตั้งนานคนดีๆที่เคยห่วงนานวันไปยิ่งไกลห่างเพียง คิด น้ำตาก็ไหลเพราะว่าใจ กลัวว่าเธอจะทิ้งกันจาก ก ไป ลืมคนที่เคยบอกรักกัน ลืมทุกๆอย่าง มันอ่อนล้าและสับสน
ขอเสียงปรบมือให้น้องหญิงหน่อยนะคะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ จากน้องๆคณะ สถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ก่อนอื่นต้องให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเปานะครับ อยู่สถาปัตย์ศิลปากรปี 4
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ อยู่สถาปัตยศิลปากรปี 4เหมือนกันค่ะ
สวัสดีครับชื่อเคนครับสถาปัตย์ศิลปกรรมปีสี่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำค่ะ สถาปัตยกรรมศิลปากรปี 4เหมือนกันค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะใช่น้องๆนะคะก่อนอื่นนะคะเป็นคณะออกแบบและทำไมหันมาเล่นละครเวทีคะ
นี่ก็คือน้องๆทั้งหมดเลย
ก็คือเหมือนกับเราอยากจะใช้ความสามารถในด้านการออกแบบอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มาทำฉากมาทำแสงสีเสียงมาออกแบบพวก ตัวสูจิบัตรอะไรเงี้ยครับเพื่อแบบมาให้คนนอกรู้ว่าคณะเรายังก็มีดีเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืมคณะสถาปัตย์เนี่ย
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไงคะคณะละครสถาปัตย์เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็ มันเป็นจากสมัยก่อนแล้วครับคือรุ่นพี่เขาก็เคยแบบว่าเคยสร้างละครเวทีกันมาก่อนเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับทีนี้ก็คือเหมือนเป็นความคิดของปีที่แล้วครับเริ่มอยากกลับเอามาทำใหม่เพราะว่าคณะสถาปัตย์ที่อื่นเขาก็มีกันเหมือนกันแต่ว่าเราก็ห่างหายไปนานอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าแบบทีนี้เรามาเริ่มกันใหม่ดีไหมประกอบกับว่าปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ60
ค่ะ
ปีของคณะด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เลยกลับมาทำ
ค่ะ
และปีนี้คือเรื่องอะไรคะ
เรื่อง The Last Decision ครับตอนนี้
ค่ะมัน
อืม
บอกย่อๆหน่อยได้ไหมคะมันคืออะไรเรื่อง
ได้ครับก็คือ <laughs> มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจของคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีเรื่องเกี่ยวกับโลกอีกโลกหนึ่งซึ่งเราคิดขึ้นมาใหม่เกี่ยวกับว่าคนจะมองโลกผีแบบไหน
ค่ะ
ว่าเป็นเรื่องของคนที่เป็นผีอย่างเงี้ยตายมาแล้วเราแบบไม่รู้สึกว่าเราจำอะไรไม่ได้เลยใครทำอะไรเราเงี้ยก็เลย
อืม ค่ะ
เป็นการสืบสวนว่าเขาตายยังไงโดยไปพูดถึงเรื่องอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นแบบเรื่องของหมอครับที่เป็นมีครอบครัวแบบชีวิตดีมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเจอปัญหาชีวิตอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยากจะ เล่าถึงสองเหตุการณ์ว่าคนเวลาเจอผีแล้วเป็นยังไงผีเวลาเจอคนเป็นไงเราก็จะไม่เน้นผีแบบว่าน่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเป็นแบบตลกตลกอย่างเงี้ยครับเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราคิดขึ้นมาใหม่ว่าเราดีไซน์ขึ้นมาว่าโลกผีมันจะเป็นยังไงในความคิดของเราอะไรเงี้ยใช่
อ๋อแล้วใครเป็นคนเขียนบทคะ
ผมเองครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อเปาเป็นคนเขียนบทเองเลย แล้วของ น้องเป้
เมย์ค่ะ เมย์ค่ะ
เอ้ยเมย์เป็นทำตำแหน่งอะไรคะในคณะละครสถาปัตย์
เมย์เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์เลยค่ะ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์ PR เป็น PR ของคณะละครของ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เคนครับ
เคนทำหน้าที่อะไรคะ
ก็ดูแลเรื่องฉากครับออกแบบฉาก
ดูแลเรื่องฉากแต่เคนไม่ได้เรียนเรื่อง การทำฉากมานี่
ก็สามารถเอาเนื้อหาที่เรียนมาประยุกต์ใช้กับการออกแบบฉากที่แสดงได้ครับใช้โครงสร้างหรือการเรียนถึงการใช้วัสดุอะไรเงี้ยครับมาใช้ประยุกต์ในการออกแบบฉากได้ครับ
อ๋อ อ๋อ ดูแลเคนดูแลภาพรวมทั้งหมดของฉาก
ครับผม
มีกี่ฉากคะ
อืม
ก็
ก็
ตอนนี้
เดี๋ยว
ก็มีฉากหลักๆก็สองฉากครับคือฉากของ สิ่งที่เป็นโลกวิญญาณที่เราจะ ออกแบบให้มีลักษณะใหม่เกิดขึ้นแล้วก็สิ่งที่เป็นโลกปัจจุบันครับก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
ครอบครัวครับ
อืมแล้วน้องน้ำนะคะทำหน้าที่อะไร
อ๋อน้ำเป็นโปรดิวเซอร์ของละครค่ะ
อ๋อโปรดิวเซอร์อ่าฮะทั้ง
ค่ะ ก็ดูภาพรวมทั้งหมดของละครค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเวลาที่เราคัดเลือกตัวแสดงคะใครขั้นตอนการคัดเลือกตัวแสดง เป็นยังไงคะ
ก็ตอนแรกก็จะเปิด บอกเพื่อนๆในคณะเพื่อนๆพี่น้องๆว่าเราจะมีการทำละครเวทีเรื่องเป็นแนวแบบไหนแล้วก็เปิดรับสมัครนักแสดงแล้วก็มีการ casting ละครค่ะ
ค่ะอืมแล้วตอนนี้เราได้นักแสดง
แล้วก็
ในละครเรื่องนี้กี่คนคะ
30คนค่ะ
30คนอืม
ใช่ค่ะ
ความยากกับความง่ายของละครเวทีนี่คืออะไรคะ
อืม
โดยรวมก็มีทั้งความยากแล้วก็ความง่ายปนกันไปอะค่ะเพราะว่าที่ยากเพราะว่าเรากลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งมันจะไม่มี
ค่ะ
ค่ะ
ความต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันง่ายขึ้นก็คือว่าเราได้รับความร่วมมือจากรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆคณะอื่นสถาบันอื่นที่ช่วยให้ข้อมูลในด้านที่เราไม่ถนัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราถือว่าเราไม่ถนัดนะเพราะเราเรียนสถาปัตย์อะเราไม่
ใช่
ใช่ค่ะ
ได้เรียนการแสดงแต่เราอะทำละครเวทีขึ้นมาแล้วละครเวทีเรื่องนี้เนี่ยเราเตรียมตัวนานมากไหมคะ
ก็จริงๆเราก็ ตั้งแต่เดือนสิงหากันยาประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
เริ่มคุยบทกันแล้วว่าจะออกทำแบบยังไงดี
ค่ะ
แนวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็วางแผนกันมาเรื่อยๆทำตาม
อืม ค่ะ
ตาราง
แล้วการซ้อมคะการซ้อมเราตอนช่วงนี้เราต้องซ้อมทุกวันไหมคะ
ก็ทุกวัน
อื
<laughs> เพราะว่าใกล้เล่นแล้วนะครับก็จริงๆก็ซ้อมมาอยู่พักหนึ่งแล้วครับตอนนี้
ม ค่ะ ค่ะ
ก็กำลังโอเค
อืม ค่ะแล้วทำไมเราถึง ตัดสินใจกลับมา แสดงอีกครั้งหนึ่งเพราะเราอะ ละครคณะสถาปัตย์เนี่ยมันมีมา20ปีแล้วถูกไหมคะแล้วปีที่แล้วเป็น
เป็นปีกลับมาเป็นปีแรก
เหมือนกลับมาปีแรกปีนี้ถือว่าเป็นปีที่สองทำไมเราถึง นำมาเล่นอีกอะคะ
เพราะว่า อย่างแรกเลยก็คือเรื่องการแบบเราอยากจะโฆษณาว่าของเราก็มีดีเหมือนกันนะครับอะไรเงี้ยเราสามารถทำละครเวทีออกมาได้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นเรื่องของการทำงานภายในคณะด้วยครับคือเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
แล้วก็ใครมีความสามารถอะไรก็เอามาใช้แต่ที่สำคัญที่สุดคือคณะพวกผมคือมันจะมีการเล่นละครเล่นตลกอะไรกันอยู่แล้วก็คือก็เลยคิดกันว่าอย่างเงี้ยเรามาทำละครกันจริงจังเลยดีไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อะไรคือความน่าสนใจของละครเรื่องนี้คะเป็นฉากหรือว่าเรื่อง
ก็
เนื้อเรื่อง
ฉาก
ฉากเหรอคะ
จริงๆจริงๆความน่าสนใจเนี่ยมันมีหลายส่วนค่ะแต่ว่าถ้าทาง
เอาขายฉากใช่ไหมเนี่ย
ฉากของเคนฉากของเคน
ฉากของ <laughs> จริงๆจริงๆมันก็น่าสนใจหลายส่วนอย่างบทละครที่มีความแปลกใหม่เพราะว่าเราก็เขียนขึ้นมาเองหมดเลยแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็
ไม่ได้เล่นจากที่เดิมมีอยู่แล้ว
ใช่
อือฮึ
ค่ะ
ใช่แล้วก็ส่วนของฉากเนี้ยค่ะคือเราเรียนออกแบบมาเราก็ต้องให้ความสำคัญกับฉากแล้วก็ production อย่างการออกแบบสูจิบัตรออกแบบโปสเตอร์หรือต่างๆเนี่ยเราก็คือจะให้ความสำคัญกับมันเช่นกัน
คือเราจะเห็นฉากแบบ
อืม
คือเรื่องเป็นเรียลิตี้คือ
อือฮึ
ใช่ไหมคะหรือว่าเราจะเห็นฉากใหม่ๆบ้าง
ใช่
คือ
คือ
เราเหมือนเอาคือเราสามารถใช้ฉากได้จริงๆคนสามารถไปอยู่ในฉากได้จริงๆอย่างเงี้
อืม
อ๋
อือฮึ
ยค่ะ
อ
ค่ะแล้วเมื่อกี้ที่น้องหญิงร้องเพลงเนี่ยเป็นเพลง เกี่ยวกับอะไรกับละครเรื่องนี้คะ
เกี่ยวครับเป็นพูดถึงการรอคอยอะครับอย่างที่
ใช่
ค่ะ
บอกไป มันจะพูดถึงการที่แบบคนมีครอบครัวแล้วเจอปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของในละครเวทีว่าอย่างตัวนางเอกเองที่เขามารอตัวพระเอกเนี่ยเขารู้สึกยังไงอะไรในตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะน้องหญิงเขาเป็นนักร้องสาวนะคะจากเวที The Winner is Thailand นะคะ
อ๋อไม่น่าเราก็ว่าเสียงเพราะเหลือเกินอ่าฮะ
ใช่ร้องเพลงประกอบ ใช่ เขาได้ชนะใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ
หรือ รู้ไหมอะ
ไม่
ก็เข้ารอบ8คนสุดท้ายอะค่ะ
อ่า
เข้ารอบโอ้โหแค่นี้ก็เก่งแล้วว่าเสียงเพราะมากๆเลยแล้วพูดถึงเทคนิคของแสงสีเสียงในละครเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ร้องเพราะมาก
ครับส่วนเทคนิคแสงสีเสียงเนี่ยเราก็คือใช้บรรยากาศของแสงแล้วเสียงเนี่ยที่สร้างบรรยากาศให้คนเนี่ยรู้ถึงว่าเป็นพื้นที่ของ โลกของความเป็นจริงแล้วก็โลกของวิญญาณที่เราสร้างขึ้นครับให้มันมีความแตกต่างกันใช้เทคนิค
อืม อือฮึ
ค่ะ
แสงแล้วก็เสียงครับช่วย
รวมถึง costume ด้วยครับ
ค่ะ
คอสตูมเป็นไงคะ
ก็คือ ก็จะ
ขนเสื้อผ้าจากที่บ้านมา
อารมณ์แบบ <laughs> เราก็จะแยกกันระหว่าง ถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาเขาจะใส่ชุดยังไงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นผีแล้วอะไรเงี้ยเขาจะแต่งชุดยังไงอะไรเงี้ยก็จะแยกให้ชัดเจนคือเราไม่ได้ทำผีแบบน่ากลัวครับเราก็ทำผีแบบตลกเฮฮาไปตามภาษาของคณะเรา
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ makeup ล่ะ makeup พอมี costume แล้วต้องพูดถึง makeup นิดนึง
ตัว
makeup
ค่ะ
makeup ก็จะตัวผีก็จะมีแฟนซีขึ้นมาหน่อย
เป็น
อ่าฮะ
นึงอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือน
แฟนซี
ค่ะ
กับว่าถ้าเป็นผีแบบเป็นละครผีทั่วไปก็จะเป็นหน้าหม่นๆแต่ว่าตอนนี้ในละครเวทีตัวผีจะเป็นตัวสร้างสีสันในละครเวทีเพราะฉะนั้น makeup ก็จะเด่นขึ้นมา
โอ้อ่าฮะ
ตอนนี้นะคะรายการของเรานะคะ What's Up Spring นะคะต้องเปลี่ยนฉากนะคะก็เรารอรับสมัคร
เราจะมี เราจะรับสมัครนะคะอย่างน้อยเคนก่อนรับเคนก่อนเข้ามาละหนึ่งคนนะคะ
คณะ มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนฉากให้เรานิดนึงนะคะเพราะว่า6 เดือนแล้วเราจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ
อ๋อ อ่ะพูดถึงอ่ะอยากให้น้องเมย์ดีกว่าเป็นประชาสัมพันธ์ของคณะละคร ก็อยากให้น้องเมย์เนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะ
ได้ค่ะก็ศิลปากรละครสถาปัตย์นะคะขออยากเชิญชวนให้ทุกคนมาลองดูละครเวทีของคณะเราบ้างก็คือThe Last Decision ค่ะก็จะเปิดการแสดงวันที่ 9 ถึง 11 มกราคมณหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยศิลปากรวังท่าพระอะค่ะการแสดงมี3รอบค่ะก็ สามารถเลือกชมได้วันละครั้งวันละรอบอะค่ะ
วันละรอบนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ก็มาพูดคุยกับคณะละครสถาปัตย์นะคะคุณผู้ชมก็สามารถติดตามแล้วก็หาซื้อบัตรได้บัตรมีหลายราคานะคะแล้วก็เราก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอแล้วโทรไปสอบถามหรือเข้าเว็บไซต์ก็ได้นะคะเพื่อจะได้จองที่นั่งแล้วก็ไปดูกันคนนอกก็ดูได้ซึ่งเป็นงานสร้างสรรค์จากน้องๆคณะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
สถาปัตยกรรมนะคะที่ศิลปากรวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาให้ข้อมูลข่าวสารแล้วก็เรื่องราวดีๆของละครเวทีที่จะได้ไม่หายไปไหนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะ10ฉายาดาราไทยใครได้รับตำแหน่งบ้างเดี๋ยวชมกันช่วงหน้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ What's Up Spring นะคะ ช่วงนี้ค่ะ เรามาเมาส์ gossip กันนิดนึงค่ะ ปกติเนี่ยไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่
เหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องรายงานให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบกันว่า
ค่ะ
สุดแซ่บ10 ฉายาดาราไทย เขาได้รับฉายาอะไรกันบ้าง มาเริ่มคนแรกกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
อ่ะจี้คนแรกคือ
คุณหมากนะคะปรินนะคะก็ได้รับฉายานะคะป๋าหมากกระชากงอก
ที่ได้รับฉายานี้เนี่ยก็คือไปทะเลาะกับคุณแม่ของน้องมิ้นนั่นเองนะคะ ก็เลยได้รับฉายานี้มาอย่างง่าย ๆ เลยล่ะค่ะ ทะเลาะกับใครไม่ทะเลาะทะเลาะกับผู้ใหญ่ ก็เลยเป็นป๋าหมากกระชากงอก
ใช่ <laughs>
ก็ดีเหมือนกันนะคะชื่อนี้คนต่อไปค่ะคิมเบอรี่แอนเทียมสิรินะคะ
ค่ะ
กับฉายาเบล HD เบอรี่4มิติค่ะทำไมได้รับฉายานี้คะคุณแอนจี้ ฮะ
เขาว่ากันว่านะคะเพราะว่าเขาแอ๊บแบ๊วนะคะให้สัมภาษณ์นะคะปฏิเสธในช่วงแรกนะคะเรื่องรักซ้อนนะคะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ขัดแย้งนะคะกับพฤติกรรมที่หลายคนเห็นแววตาแห่งความสุขนะคะระหว่างร่วมงานกับพระเอกคู่ขวัญนะคะคุณหมากนะคะพร้อมกับ
อืม ค่ะ อืม
แฟนรักหนุ่มผู้จัดละครด้วยค่ะเลยรักซ้อนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็ออกสื่อแล้วนะคะว่า
อ๋อ ก็เลยแบบ อืม
คบกับคุณหมากนั่นเองนะคะรักแหวว
อ๋อปิดบังนิดนึงปิดบัง
ใช่มาไม่ใช่เป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันอันนี้คือเราส่วนมากจะได้ยินกันบ่อยนะคะ
ปิดบังอะไรอย่างนี้ <laughs> นะคะแต่จริงๆแล้วก็แบบเนาะ
แต่คู่นี้น่ารักนะคะคุณหมากกับคิมเบอร์ลี่อะค่ะ
อ่า อ่ คนต่อไปค่ะ
วาวา
วาวานะคะนิชารีโชคประจักษ์ชัดนะคะฉายาดาวเทียมไม่เจียมตัวรายงานรายนี้นะคะเขาก็บอกว่าไม่ได้ดังด้วยผลงานค่ะเพราะว่าเพิ่งเข้าวงการแต่ดังด้วยพฤติกรรมที่สุดเอือมระอาจนผู้จัดละครและผู้ใหญ่ในวงการเนี่ยถึงกับเอ่ยปากว่าเรื่องวินัยแล้วก็มารยาทเนี่ยในการทำงานเนี่ยไม่ดีเลยนะคะโอ้โดนเลย
ใช่ ล่าสุดก็เพิ่งโดนไปนะคะเพราะไปทำงานสาย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ดาวเทียมไม่เจียมตัว
ค่ะ ดาวตกเลยค่ะ
<laughs> กลายเป็นดาวตกไม่แน่นะคะปรับตัวใหม่อาจจะเป็น ดาวขึ้นไปอีก
อาจจะเด็กหรือเปล่าหรืออันนี้ก็ไม่ทราบนะคะ
อ่าฮะ ใช่เป็นความรับผิดชอบในวงการนะคะอ่ะคนต่อไปดีกว่าคู่นี้ขออ่านเอง
ค่ะ
คุณเจนี่ค่ะเทียนโพสุวรรณนะคะฉายามือฉกตกสวรรค์ กับคุณเอชนสวัสดิ์อัศวะเหม
สว่าเหมใช่ไหมคะที่มีเรื่องราว
ใช่ ใช่ สายฟ้าแลบจริงๆนะคะแต่ก็เป็นเรื่องของคู่รักครอบครัวแหละนะคะ
ก็มีเรื่องกันนะคะ
ก็เป็นข่าว อย่างโด่งดังนะคะภายในระยะเวลา
หลังจดทะเบียนนะคะก็อย่าเป็นแม่ประไม้พ่ายรักไปแล้วนะคะ
8 เดือน ค่ะ ค่ะนะคะ
แต่ช่วงนี้เขาก็มีข่าวเรื่องรักกัน
บ่อยอยู่นะใช่ก็เลย
บ่อยอยู่นะคะฮอตอยู่
ไม่รู้ความจริงคืออะไรต้องรอสุดท้ายอีก 2-3 ปีก็จะรู้ว่าเป็นยังไงนะคะเรื่องของความรักค่ะอ่ะคนต่อไปค่ะ
ค่ะ เสกโลโซนะคะรับเต็มๆไปเลยนะคะรับเต็มๆไปเลยนะคะกับฉายา ร็อกไวเลอร์ค่ะ
ค่ะ ร็อกไวเลอร์นะคะไม่ใช่ร็อตไวเลอร์
อ๋อร็อกไวเลอร์นะคะ
<laughs> ใช่ก็เป็นการทะเลาะวิวาทกับคุณภรรยานั่นเองนะคะผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กมากมายนะคะก็เป็นขี้ปากสังคมไปค่ะก็
เป็นสายพันธุ์ที่โหดที่กัดไม่ปล่อยนะคะ
<laughs> ตกลงมันร็อกหรือร็อต
ร็อก
ร็อกไวเลอร์อะฮะจริงๆแล้วเวลาคู่รักทะเลาะกันเนี่ยเงียบดีที่สุดนะคะ
กัดไม่ปล่อย แต่ตอนนี้เขาเงียบแล้วนะคะคงเห่าไม่ได้แล้วค่ะ
แต่ตอนนั้นมันทะเลาะออกสื่อออกแบบทั่วโลกเลยอ่ะ
ค่ะ
มันแบบดูไม่ดีเนาะ
ก็อย่างเงี้ยละค่ะ
ว่าแต่เขาเราก็เคย <laughs> คนต่อไปค่ะโรมค่ะพัชตะนะคะ ฉายาหล่อลิ้นรัวค่ะก็ออกงานขณะที่ร่างกายไม่พร้อมนะคะแล้วก็เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อพระเอกมาดเนียบเนี่ยปล่อยให้รั่วจนหลุดควบคุมกริยาการไม่ได้นะคะก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนในสังคมมากว่าโรมทำไมทำแบบนี้
ลิ้นรัว อันนี้
คือแบบมันดูแบบเหมือนร่างกายยังไม่พร้อมอ่ะเหมือน
ค่ะ
ยังไม่ควรมาทำงานอะไรเงี้ย
ใช่ลิ้นรัวมากเลยนะพูดไม่เป็นคำเลยนะคะสงสัยทำงานหนัก
ใช่ แต่ว่า ทำงานหนักอาจจะแบบ
ใช่ค่ะ
ป่วยนิดนึงนะคะอ่ะคู่ต่อไปคนต่อไปค่ะพี่บุ๋มปนัดดาของเรานั่นเองฉายาก็คือซือเจ๊สั่งลุยค่ะ นะคะ
<laughs>
ก็พี่บุ๋มก็ได้รับฉายานี้เพราะว่าไม่ว่าสังคมเกิดปัญหาอะไรขึ้นพี่บุ๋มก็จะออกมาช่วยเหลือเต็มที่ก็เป็นผู้หญิงที่เสมอต้นเสมอปลายนะคะคือมีบทบาทในสังคม ก็ คนก็จะพูดกันทั้งข้อดีข้อเสียของการที่ออกมาเป็นเจสั่งลุยแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะปนัดดาก็เป็นนางงามนะคะแถวหน้าที่กล้าชนทุกสถานการณ์เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ก็ข่าวเด็ดๆก็คงจะเป็นข่มขืนต้องประหารที่พี่บุ๋มแบบดังมากๆแต่จริงๆแล้วพี่บุ๋มเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถแล้วก็เก่งหลายๆอย่างก็จริงๆก็ เป็นผู้นำของสังคมได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ คนต่อไปนะคะ
เพื่อนดิฉันค่ะ <laughs> คุณโยยศวดีแล้วก็เพื่อนรุ่นน้องดิฉันนะคะคุณบีน้ำทิพย์ค่ะฉายาเพื่อนซีบัญชีเดือดค่ะ
เออ
ก็เป็น
อันนี้โดนเลยนะคะ
โดนเลยก็คือทำธุรกิจด้วยกันนะคะจากการที่เป็นเพื่อนรักกันมา 3-4 ปีแล้วก็เป็นรุ่นน้องนางแบบพี่โยก็เป็นรุ่นพี่พอทำธุรกิจด้วยกันก็เลยมีปัญหานิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ค่ะเขาบอกกันว่านะคะถ้าเป็นเพื่อนกันไม่ควร
นะคะ ทำธุรกิจด้วยกันใช่ถ้าทำก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างค่ะเพราะว่า
ทำงานทำธุรกิจด้วยกันนะคะ ค่ะ
เหมือนกับความมิตรภาพจะได้ไม่ห่างหายกันออกไปนะคะ
ค่ะ
ใช่
คนต่อไปค่ะพี่ลูกหมีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นคุณไม้ค่ะพี่รัชฉายา คุณไม้พี่รัชค่ะฉายาก็คือคุณพ่อจนมุม ซุ่มกิน
จนมุนซุ่มกิน
ก็คือซุ่มกินเนี่ยคือแอบไปกินกันเมื่อไหร่ไม่บอก แต่พอมาเปิดเผยอีกทีเนี่ยก็มีน้องมาให้เราได้เชยชมแล้วแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าน้องไม้ก็น่ารักแฟนก็น่ารักลูกออกมาก็น่ารักนะคะแต่ประเด็นคือซุ่มกินนะไม่ยอมบอกสังคมเลยเพราะว่าแฟนคลับเยอะเขาก็เลยตกใจกันนิดนึง
มีลูกแล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าพี่ลูกหมีซุ่มกินก็อย่าตกใจนะคะเพราะดิฉันไม่ค่อยเป็นข่าว
จริงบอกถึงเวลาแล้ว
<laughs> ใช่เพราะดิฉันก็ชอบซุ่ม <laughs>
อ้าว ค่ะต่อไปนะคะคุณบอมนะคะธนินกับริชชี่
ค่ะ คุณบอมธนินกับลิชชี่
อเนตเหรอคะ
อรเนต
อรเดชนะคะ
คู่จิ้นหินแกรนิตคืออะไรอ่ะ
แข็งไง
แข็ง
แสดงแล้วแข็ง
อ๋อตายแล้ว
การแสดงทั้งคู่เล่นได้เป็นไม่ได้เป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะชนิดที่หินและต้นไม้ต้องหลีกทาง
โอ้โหงั้นพวกเราก็ได้
ให้เลยทีเดียว
โอ้โห แอนจี้คะ10
ไม่
คู่ไปแล้วเราพูดถึงตัวเองบ้างดีกว่า
รู้
แอนจี้นะคะขอเมาส์ว่าเป็นฉายาฝรั่งหนังหัวลอก
ใช่ค่ะโดนกัดสีผมค่ะหนังหลุดหมดเลยอะค่ะ
ใช่ช่วงนี้เธอเป็นฝรั่งนะคะฝรั่งหัวล่อกนิดนึงแต่พี่ลูกหมีแอนจี้ตั้งฉายาหน่อยเร็ว
ใช ไม่รู้ดิพี่หม
อ่ะฮะ
ีเอลลอยวะ
ว่า เจ๊ป่วยบ่อยเหมือนกันเจ๊ล้มฟาดพื้น
โอ้เจ๊หัวหนัก
เจ๊หัวหนักล้มหัวแตกนะคะก็จริงๆก็เป็นเรื่องสนุกสนานนั่นแหละในวงการบันเทิงนะคะก็ทุกคนก็ถือว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบมันต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสีย
พี่มา ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครที่มีข้อเสียเยอะๆก็ปีหน้าก็ปรับไปใช้ใหม่ใครที่มีข้อดีอยู่แล้วก็พยายามเป็นตัวอย่างของเยาวชนแล้วก็พัฒนาสังคมให้ดีขึ้นเพราะว่าคนที่อยู่หน้าจอทีวีเนี่ยก็คือสามารถพูดออกสื่ออะไรต่างๆได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งคนชื่นชมเราก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราเมาส์ยังไม่จบนะคะช่วงหน้านะคะเรามีช่วง
ค่ะ
What's Up Hollywood รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
<laughs> ค่ะ